สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคน มากินยำบักม่วงนำกันจ้ายำบักม่วงใส่กุ้งนี่เห็นบ่กุ้งลวกไหมจ้าอันนี้ของอีหลาดอกนี่บ่แม่นของข่อย ของอีหลาเป็นแฮมกับซาลามิจ้าเห็นบ่ใส่กุ้ง แล้วกะนี่ของข่อยนี่เห็นบ่ <laughs> ของข่อยสิมีผัก <laughs> ของข่อยสิมีผักข่อยมักกินผักอีหลาบ่ค่อยมักกินผักปานใด แล้วแต่เธอคือว่านะจ้าเนาะนี่ล่ะจ้าหิมามามายำบักม่วงจ้ายำบักม่วง กับน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนี่น้ำสตรอเบอรี่ปั่นเต้นมาแล้วพี่น้องสุขุสุคน มากินยำบักม่วงนำกันได้อจ้าเด้อหิมะหิมะหิมะ ได้เวลากินยำบักม่วงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อนมาโชคดีจ้า น้องชิมฟอลัมก็ลูก บ่ที่ไหนยังว่าลำเลย แซ่บพี่น้อง อัน ปั้นนั่นไหมจ้า ปั้นสตรอเบอรี่ไหมสตรอเบอรี่ปั่นใส่นม ปั่นใส่นมแล้วก็ ใส่ไอศกรีม มามาจ้ามากินยำบักม่วงบัดนี้ มันมีขนมเส้นเนาะจ้าเนาะลืมเห็ดขนมเส้นใส่ซอสเนาะจ้าเนาะ แซ่บส้มปิดลิดแซ่บ มาหน่อยกับเพื่อนมาหน่อยมันเห็นกินมันอยากกินน้ำไหมจ๊ะ อยากกินน้ำมันกินน้ำแนนอ่ะ กินบ่ได้เนาะ ส้มแซ่บ นี่เหรอ เลือดแต่แม่นแต่งย่ำอะไรกันเลย คุยก่อน ม่วงม่วง แซ่บแห้ง เชื่อเลย How many temperature today? ผม มึงเห็นเคล็ดแขว น้องหูจักคำว่าเคล็ดแขวก็ลูก เคล็ดแขว แบบแปลว่าอย่างลูก
เสียวฟัน
พูดเกิน สอนภาษาอีหลาวันละคำสองคำแล้วแต่เธอคือว่า
ต้องรู้จัก ขี้ไก่เกี่ยม
ขี้ไก่เจียมแปลว่าอย่างขี้ไก่เจียม
ตกโตจะกิม
ขี้ไก่เจียม ภาษาไทย ภาษาไทยภาคกลาง
จิ้งจก
จิ้งจก ถ้าเป็นภาษาเมียงบ้านเฮาก็จะกิม
จะกิม
อีสานบ้านเฮาก็ขี้ไก่เจียม
ขี้ไก่เกี่ยม
ภาษาไทยก็
จิ้งจก
พูดคือ ตกโตล่ะ
ตกโต
ตกโตแปลว่าหยัง
ทำไมตกโต
ภาษาไทยภาคกลาง
ตกโต
No
เย่
no
ตกโต
ตุ๊กแก
โอ้ย <laughs> ตกโตกับตุ๊กแกมันอันเดียวกัน
ตุ๊กแก ถ้าเป็นภาษาอีสานตุ๊กแกเป็นสิเอิ้นว่า
แอะแอะ
ว่ามาเดี๋ยวแม่คิดก็แม่ก็ลืม
ตกโต
ไม่ใช่ อัน สมัยก่อนนี่เป็นเด็กน้อยเขาเอามาลอกหนังกินเขาเอิ้นหยังก็
เออ
ตอนที่แม่เป็นละอ่อนแม่จะฮู้เรื่องลูกประมาณ10 ปี10 ปีไป ไม่จะฮู้เรื่อง
กินได้ใจกะ
กินได้ก็ลูกเป็นยานะ ตุ๊กโตเนี่ยเป็นยานะตุ๊กแกเนี่ยภาษาอีสานเขาเอิ้นหยังเนาะเขาก็ลืมชื่อ นึกบ่ออก นึกบ่ออกไปจากภาษาอีสานบ้านเฮาแม่นเขาเอิ้นหยัง เขาก็นึกบ่ออกเดี๋ยวข่อยนึกก่อน <laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> นึกว่าจะได้ลูกวะ <laughs> นึกบ่ออกพี่น้องนะ ข่อยเอามาลอกหนังปิ้งพี่น้องโอ้แซ่บคืออีกระป๋อมนี่ เขาเอิ้นหยังน้อหนอนนึกบ่ออก ภาษาอีสานห้องหยังบ่ฮู้จำบ่ได้
ตกโต
ไม่ใช่ตกโตบ้านเมียงบ้านเฮา ตกโตภาษาเหนือ
ตกโต
กับแก่ กับแก่ เวลามันห้องกับแก่ กับแก่ ลองห้องเขาแล้ว
แตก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 แอะ
มันห้องใจอีสานตกโตอีสานนะ กับแก่อีสานมันจะห้องกับแก่ กับแก่ กับแก่
แอะ
อันนั้นมันเป็นภาษาเมียงตกโตภาษาเมียงห้องเอฟแอะแอะ
มันจะแอบแอบแอบ
ก็ถ้าภาษาไทยภาคกลางมันก็จะห้อง
แตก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 
ตุ๊กแก่ ตุ๊กแก่
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก่ ภาษาใต้มันก็ ตุ๊กแก่ฮิ ตุ๊กแก่ฮิแต่กะลูก น้ำเคยได้ยินเจ้าภาษาใต้ตุ๊กแก่ห้อง
อืม
ตุ๊กแก่ฮิ
เผ็ด
มันจะพริกซีกัน ล้ำหน่อยบ่
เผ็ด ลูกแมวแต่พริกมันยัง
เอาพริกออกกันลูก ลวกออกกัน แม่ก็น้ำมูกไหลละ ให้พริกซีนไว้หน่อยเผ็ด ถ้าเป็นขี้ข้างขากลูก
อะไรเรื่องค่ะข้างเขา
โอ้เกียบสมัครบักม่วงขี้ข้างขากข้างข้าว คนอีสานอะขี้ข้างขาก
คือ ข้างเขา
ข้างขาว ขี้ข้างขากข้างขาวพี่น้องจำไว้นะ อีสานขี้ข้างขากภาษาเมียงค้างคาว ภาษาไทยเนี่ยค้างคาว
เป็นอย่างอ้าง
ข้างคาวอ่ะค้างคาวก็อีเกีย ภาษาอีสานอีเกีย
อันอย่าง ที่แม่อู้กับกี้แน่
ขี้ข้างขากนะ
อืม คางคก
คางคก น้องยังนึกออกก่อนแม่เก่งมากขี้ข้างขากกับคางคกป่ะจ๊ะอีหลาว่าขี้ข้างขากค้างคาว
ก็มันคอควายเหมือนกันนะ
แซ่บแฮง ลำจังหู้ลอยจังหู้
แซ่บอีหลี พ่อ น้องลวก
หลาว่าแฮมากินน้ำอีหลาว่าอีหลาฉลาดไปน้องลวกคำว่าลวกภาษาเมียงว่าฉลาดเจ้า ลวกแปลว่าฉลาด ภาษาอังกฤษเหรอลูก
Smart.
smart ภาษาอังกฤษ smart ภาษา ถ้าเพชรภาษาอังกฤษว่าไงลูก
Spicy.
spicy เผ็ด spicy อีหลาว่า spicy เผ็ด แฟนคลับถามแม่ว่า ล้ำแปลว่าอะไรภาษาอังกฤษเอาใหม่เลย
Delicious.
delicious อีหลาว่า delicious ถ้า delicious มากๆอ่ะ
เคยจะบอก
เคอร์มู
แต่อันนี้มันเป็นออสเตรเลียค่ะ
เคอร์มูนะ เคอร์มู very delicious เคอร์มูภาษาพวกออสเตรเลียเพิ่นสิว่าเคอร์มูเคอร์มูเพิ่นว่าเคอร์มูก็เคอร์มูรู้จ้ะลำลำอีหลีแซ่บอีหลี very very delicious แต่คนออสเตรเลียเพิ่นสิมักว่าเคอร์มู แซ่บมันพอดีเค็ดแขวเลยพอดีส้ม แซ่บน้องเอากุ้งแฮมก่อนลูก
เอาหมดเลย
เอา
แม่มันได้กินกุ้งเลย
แม่ไม่ได้กินจากตัวลูกเอาไปหมดแล้วแต่เธอ นี่แหละจ้าเป็นแม่คนเป็นสิ ย่ำไหนกันจ้า ได้จะอยากเป็นแม่คนเด้อลูกเด้อลูกท่าน แล้วจะอยากเป็นแม่คนเด้อ ยังให้ตาลูกหงึดไหลเสียเปรียบลูกพี่น้องเอ้ย หงึดไหล เผ็ดน้องเนาะ กินหนึ่งลูก ถ้ากินหนึ่งเดาขี้ไหล ก็กินเอาไว้แม่กินคนเดียว อีกระปอมลูกอีกระปอม ภาษาอีสานเป็นอีกระปอม
จักกา
พูดคือ
แต่น้องหมอคงจักภาษาไทย
ภาษาไทยอะกิ้งก่า
อ๋อ
ภาษาไทยเอิ้นกิ้งก่า ไทยภาคกลางอะกิ้งก่าภาษาเมียงบ้านเฮากับจักกาภาษาอีสานกับ อีกระปอม แฟนคลับบอกว่า เคยพี่น้องอู้อีสานให้แฟนคลับฟัง น้องอู้อีสานคำไหนได้ของบอกแฟนคลับแม่ลูก
แซ่บหลาย เงือดหลาย
เอาอย่างแฮม
ที่ใกล้เคียง
นะครับ
อีกระฟอง
ครับ นึกได้บอกแฟนคลับนะแฟนคลับรอฟัง
นี่เหรอ
นะ มาขี้ลายแท้ เฮ้ย ลูกไผ่ไหม ขี้ลายแท้ว่าภาษาอีสานก็บ่เป็น
ว่าเป็น
ว่าเป็นว่ามาแม่
บ่ว่างเตือ
บ่ว่าง บอกว่าได้พี่น้องว่าบ่ว่างแท้
พูดไป
ไปอยู่กึกมื้อน่ะลูก
ใช้ว่าสิบ่ทิ้งกัน
ว่าว่าแห้งเนาะ
ใช้ว่าสิบ่ทิ้งกัน
แปลว่าหยัง
ไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน
มีแฟนเหรอกะ
มีกะเยอะแยะ
มีเยอะแยะที่ว่าจะได้ฟัง
บอก
บอก <laughs> คนที่เป็นร้องเพลงนี่นะแสดงว่ามีแฟนแล้ว หลังพาแฟนมาให้แม่พ่อหน้ากินเด้อ
คนไหน
คนไหนก็ได้ลูก
มันยังมาเข้าไปพอในห้องนอน นอนอยู่เต็มแทบ
นอนอยู่เต็มแพเลยคือว่าเขาไปเบิ่งในห้องน้องเบิ่งแฟนนอนอยู่เต็มแพตุ๊กตาพี่น้อง แฟนกลับถามมาอีหลานมีแฟนหรือยังสิ บ่จ้า อีหลานบ่ทันได้มีแฟน
โสดจีบได้
อีหลานว่าโสดจีบได้ ผู้ใดที่มาจีบอิสระมาได้มาได้มาจีบลูกยัยฉันพูดมาได้อีหลานว่าโสดจีบได้โอเพิ่นแล้วโอเพิ่นแล้วเปิดทาง โสดจีบได้เหรออีหลานว่าไงวะโสดจีบได้อีหลานว่า
แม่แต่บ้านผมโตย
เออสบายผมตัวโสดจีบได้สันอีหลานว่า
เฮ้
แต่โสดมื้อน่ะหนู วันนี้โสดมื้อน่ะไม่ขี้กันเป็นคานท้อง
แม่ก็ต้องไปขอเอาข้างนอก
แม่ไปขอเหรอ
แม่ต้องไปขอนาเดชน์ข้างนอก
นาเดชน์ว้ายนาเดชน์ตายแล้ว ตายแล้ว แฟนนาเดชน์คืออย่างลูก
จือแตงไทย
เอาแตงไทยแฟนนาเดชน์คือแตงไทยตายแล้ว นาเดชน์ อีหลามักนาเดชน์โอ้แฟนอีหลาชื่อนาเดชน์นะจ๊ะเด้อ เจ้า นาเดชน์มันแล้วนะ
ว่าไปเลย
จ้ะ มันแต่กะ ก็ไม่ได้ฟังข่าวว่ามันแล้วอีกกับอันกับอีหยังก็อีน้องงามๆเนี่ย
ยาย่า
ยาย่าไหม
หน้าเหมือนน้องเลย
นะโอ้ยาย่าหน้าเหมือนน้องแตงไทยโอ้ตาย นาเดชน์คนขอนแก่นนะลูก ใกล้ๆบ้านแม่นี่นะขอนแก่นใกล้ๆบ้านก้านเหลืองเนี่ยนะนาเดชน์นี่อยู่ใส่บ้านแว้งน้อยบ่จ้า <laughs> ข่อยก็บ่ฮู้กันนี่แต่เพิ่นว่ากัน นาเดชน์อยู่ขอนแก่นอยู่ใกล้บ้านข่อยเลยแว้งน้อยขอนแก่นแม่จ้ะแม่นบ่จ้า ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน แต่จะไปขอนะเด็ก ไม่ให้อีหล่ะ ไปแย่งของมัน
ยายา
ยายา ยายาสิง้อมบ่น้อบัดนี้ ยายาสิง้อมบ่
น้องอาจจะได้แย่งยายาแย่งน้อง
อ๋อยายาแย่งน้องโอเค อ่ะเราจะเธอ
น้องกับหน้าเดชคบกันมาก่อนแล้ว
โอ้ยน้องบอกกัน
พอละ
พอแล้วนะไปเลยที่เราพอแล้วไปแล้ว ไอ้กู เป็นบ้าไงเนาะ เช็คแขว
น้องฮู้น้องฮู้แค่เขียว
เช็คแขว
Don't let me forget I put water in the pool. Okay.
โอเค โอเคแปลว่าอะไร
Huh?
โอเคแปลว่าอะไร
Mm.
โอเคแปลว่าอือ อย่าพูดนะ
ครอบครัวต้องแต่งโอ้มัน ครอบครัวติงต้องพี่น้องมันต้องแต่งว่าพิษ เรียบยามมีมูมีพวกหรอกก็เด่นน้ำกันกับลูกกับผัวไปพี่น้องเอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นสอนภาษากันไปทั่วทิศทั่วแดน ครอบครัวตัวอยู่ ความสุขเล็กๆน้อยๆจ้ะ ความสุขนี่หาได้จากครอบครัวได้จ้ะเด้ออันดับแรกครอบครัวจ้ะครอบครัวเป็นอันดับหนึ่ง ท้องเสียแน่มือแรง แซ่บเนาะคิดแก้ว เรื่องกินแซ่บไม่สวมความ อันนี้อัน ทั้งเกล็ดแขวทั้งมันอัน บักทั่วดินมาจ้ะ ต้องเคี่ยวบักทั่วดินมันมาเนี่ยโอ้เนาะ ส้มบัดนี้โอ้ยแซ่บบัดนี้โอ้ยเนาะ เข้ากัน แซ่บ เลย แรงพากันบ่ายน้ำ เพิ่นยังว่าบ่ายช่วงประมาณ6 โมงแลงจะบ่ฮ้อน เดี๋ยวช่วงนี้มันฮ้อนเป็นช่วง6 โมงแลงนี่ยามมื้อเช้ามาประมาณ9 โมงเช้า10 โมงเช้ากำลังดี9 โมงเช้า10 โมงเช้าน้ำอุ่นเหมาะน้ำสิบ่เย็นบ่ฮ้อนนะจ๊ะอุ่นเหมาะ สบายมาก บัดนี้คันไปเล่นตอนนี้ มันจักโมงมันบ่ายโมงครึ่งแล้วเนาะบ่ได้จ้ะคันไหม้เลยน้องตั้งใจว่าไหม้เลยเพราะว่าแดดออสเตรเลียมันไหม้บ่คือแดดบ้านเมืองไทยเฮา เมืองไทยเฮาแดดแล้วเหี่ยสิออกเนาะจ้ะอยู่นี่แดดเหี่ยบ่ออกเด้ไหม้ผิวเฮาเลยเด้จ้ะ แดดร้อนๆมันสิออกไปข้างนอกโดนพ่อใหญ่ด่าเด้ พ่อใหญ่ด่า บ่ให้ออกไปร้อนผิวมันสิไหม้
น้ำใสใส
หนาว่าน้ำใส เพิ่นตะเล่นพ่อใหญ่เพิ่นนั่นเปิดเคียงทำความสะอาดสระไว้มื้อแลงพากันเล่นน้ำ พอแล้วพี่น้อง
ดีนะแม่ต้องใจ
พอแล้ว เอาลูกอ่ะ
แบตใกล้จะหมดแล้วนะ
จากมัน ยังวันแบตอัน คำมาลากันหมดแล้ว คำมาลายะไปอู้ถูกก่อน
เยอะ
คำมาลา คำมาลาก็คือกล้องจากกล้อง
เนี่ย ดู คำศัพท์ ภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษ
ปิดกล้องแม่จิมุ พอกันไหมคลิปหน้าฮักสุกูสุคน ลำลำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์บัดดีจ้า